สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำกงจักรกันนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ ใช้คำสั่ง Sketch เลือก Top Plane นะครับ เลือกคำสั่ง Corner Rectangle นะ ให้เริ่มที่จุด Origin นะครับ จากนั้นใช้ Smart Dimension กำหนดขนาดนะครับ ตามนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้ สร้างแกนกลาง การหมุนขึ้นมานะครับ โดยใช้คำสั่ง Center Line นะครับ จากนั้น ใช้ Smart Dimension นะครับ กำหนด ขนาด ตรงช่องว่างนี้นะครับ ลากมันออกไปให้เป็น Diameter 40 มิลนะครับ โอเค จากนั้น ใช้คำสั่ง Revolve นะครับ โอเค ตามนี้เลยนะครับ ติ๊กถูก จากนั้นนะครับเราจะ จากนั้นนะครับเราจะทำการสเก็ต พื้นผิวตรงนี้นะครับ ด้านหน้าสุด ก็ ให้ใช้คำสั่ง insert sketch นะครับ จากนั้น ให้เปลี่ยน view เป็น front view นะครับ แล้วก็ ใช้คำสั่ง circle นะครับ ลากวงกลม ลากวงกลมออกไป ประมาณหนึ่ง เท่านี้พอไหม โอเค จากนั้นกำหนดขนาด ให้มี diameter สัก เท่าไหร่ดี 700 แล้วกัน โอเค จากนั้นนะครับให้ ทำการวาด center line ของวงกลมสองวงนี้นะ ก็ วาดไปเลย จากนั้นนะครับก็ ให้ ทำอะไรต่อ จากนั้นให้ใช้คำสั่ง three point arc นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ โอเค จากนั้นนะครับให้วาด three point arc อีกจุดหนึ่งอยู่ตรงไหน นี่ ก็คือตรง เราใช้คำสั่ง circle ก่อนนะ ให้มีเส้นอ้างอิงที่จะใช้ three point arc นะครับ จากนั้นค่อยใช้ three point arc ตรงนี้ ตรงนี้ดีกว่า โอเค ลากออกไป เอ๊ะ ถูกป่าวเฮ้ย ไม่ใช่เนี่ย ให้ใช้ three point arc ตรงจุดเดิมนะ ตรงนี้เลยนะ ลากออกไป ประมาณนี้ โอเค น่าจะใช้ โอเค จากนั้นนะครับ เราจะทำการ เดี๋ยวขอเลื่อนนิดหนึ่ง น่าจะแค่นี้พอ โอเค จากนั้นแล้วก็ใช้ Smart Dimension เลยนะครับ ก็กำหนดตามที่เห็นเลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เรา ต้องการรูปร่างแบบนี้นะ ก็ เลยไม่เปลี่ยนขนาดนะครับ ก็ 400 ถูก แล้วก็ทำไมตรงนี้ อ้าว ตรงนี้จุดมันต้องเลื่อนลงมา โอเค จากนั้นก็กำหนดขนาด 200 ป่ะ เย่ 200 อ้าว กำหนดขนาดเกิน โอเค เรียบร้อย จากนั้นนะครับ เราจะใช้คำสั่ง อะไรอะ trim นะครับ ตัดส่วนที่ไม่ต้องการออก ก็คือตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ด้วย แล้วก็เส้นนี้ด้วย โอเค เรียบร้อย จากนั้นนะครับ เราจะทำการ extrude มันขึ้นมา ให้มีความลึก 12 เป็นแบบ blind โอเค จากนั้นนะครับ ก็ extrude แล้วก็เลือกตรงนี้ reverse direction โอเค เรียบร้อย เอ๊ะ รู้สึกแปลกแปลกอ้าว ทำผิดอ่ะ ตายแล้ว ก็เอาไงดี ทำผิด ก็ งั้นอันนี้สเก็ต2ใช่ไหมก็ top plane exit sketch ก่อน ก็ top plane sketch อันนั้น700หรือเปล่า ให้400 ก็ต้องออกมาอีก corner rectangle อ๋อ ไม่ต้องแก้ตรงนี้เลย แก้ revolve เป็นเราจะทำการแก้ขนาดนะครับเป็น 330 เอ้ย โอเค ติ๊กถูก exit sketch จากนั้นก็แก้ sketch to เรียบร้อย อันนี้ตัดออก trim ตัด โอเค แล้วก็ dimension ตรงนี้ 200 จากนั้นก็ตัด cut extrude แบบ through all ติ๊กถูก โอเค จากนั้นนะครับ เราจะกด option เอ้ย กดหน้าต่าง view ให้มันแสดง temporary x นะครับ เป็นแกนกลาง โอเค จากนั้นใช้คำสั่ง pattern circular pattern กับ อันนี้คืออะไร reverse direction ก็คือแกนกลางนี้ โอเค จากนั้นนะครับ จำนวนเอาสัก เดาไปเรื่อยๆนะครับ 20 ไม่ได้ 15 16 17 โอเค 17 กำลังพอดีนะครับ ก็ติ๊กถูก โอเค จากนั้นนะครับ ก็ลบคม แล้วก็ใช้คำสั่ง fillet เอ้ย ไม่ใช่ ใช้คำสั่ง chamfer กับพื้นที่หน้าตัดตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วติ๊กถูก โอเคก็ เสร็จแล้วนะครับ ก็ เจอกัน คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ